จากผลงานเมื่อ
สิ่งแรกเลย
8 ปีที่แล้ว ผมโด่งดังมาจากคลิปลิขสิทธิ์แล้วก็มาคลิปจับกระเทยด้วย
คดีหยัง
character ไว้ผมยาวสักลายเต็มตัวก็เลยความเป็นอินดี้สื่อมวลชนก็เริ่มตามหาเลยตั้งให้ฉายาว่ามือปราบอินดี้แต่ผลงานก็มีมาโดยตลอดจับมือปืนจับข่มขืนจับฆ่า
ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงโทนี่ครับสวัสดีครับที่ลุงโทนี่ครับ
ก็สวัสดี FC ครับท่านเลยนะครับวันนี้นะฮะมาเยือนที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับและก่อนที่จะมาเป็นจอนนี่มือปราบเราจะมารู้ลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจและก็ทำโฮมสเตย์ทำแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเราจะมารู้กันครับว่าความชอบหรือเพราะอะไรต้องมาติดตามกันครับวันนี้พี่จอนนี่พามาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่คือที่ไหนนะพี่
ดีครับ อันที่นี่คือแก่งไฮฮะอำเภอพิบูลมังสาหาร
อ๋อ
ห่างจากทุ่งนาผมเพียง10 กิโล
จากทุ่งนามานี่
นี่10 กิโล
10 กิโลชื่อแก่งไฮ
ครับ แก่งไฮฮะอีกหนึ่งที่
สรุปรู้สึกว่าแบบน้ำเยอะแบบนี้ตลอดปีไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นน้ำเขื่อนน้ำคลองนะครับ
อ่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะอีกสถานที่หนึ่งคือแบบน้ำเย็นมากครับน้ำเย็นมากนะครับแล้วก็ที่นี่ก็วัยรุ่นมาเที่ยวกันเยอะ
เย็น เย็นสบาย ครับ เย็น เย็น
จอนนี่ครับก่อนเลยครับก่อนที่จะมาทำทุ่งนาจอนนี่มือปราบเนี่ยเป็นเพราะอะไรมันเป็นความชอบหรือว่ายังไงขอประวัติตรงนี้นิดนึงครับพี่
จริงๆแล้วนะฮะผมเกิดและเติบโตในพื้นแผ่นดินอีสานเป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานครับ
ชื่นชอบในความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ความเป็นท้องทุ่งนา
ครับ
มาโดยตลอด
เห็ดไฮเห็ดหน้า
เฮนาเฮน่ามักบรรยากาศวิถีชนบท
ดำหน้าเป็น
เป็นทำนาทำไรเป็นหมดทำงานสวนงานไร่งานนาเป็นทุกอย่างแต่ด้วยเส้นทางของชีวิต
ไถหน้าเป็น ครับ ครับ ครับ
ไปรับราชการตำรวจในเมืองหลวง
เป็นตำรวจพศใดครับ
เป็นตำรวจ 2543 20 ปี
543ครับ
ก็ 20 ปีรับราชการเติบโตในเมืองหลวงทุ่งนครบาลเป็นสายสืบในกรุงเทพมหานคร
ครับ อยู่เขตใดครับตอนนั้น
อยู่คันนายาวอยู่บางเขน อยู่ทองหล่ออยู่ทั่วครับอยู่
อยู่กรุงเทพจักปี
15-17 ปี
ไปใส่ต่อบัตร
ก็เติบโตอยู่ในกรุงเทพเจอแต่แสงสีเสียงผมเคยเป็นตำรวจสายสืบสน.ทองหล่อนะพื้นที่เอกมัยสุขุมวิท
ครับ
อยู่ในย่านนั้นเลย3 ปีแหล่งท่องเที่ยว
โอ้โห แหล่งท่องเที่ยวเลย
อยู่ในพื้นที่บางเขนคันนายาวแถวรามอินทรานะฮะอาชญากรรมสูงๆในยุคนั้นผ่านอะไรที่เจอเรื่องราวต่างๆทุกบทบาทของคำว่าสังคมมนุษย์มาเยอะแยะมากมายพอวันหนึ่งก็ได้เติบโตไปอยู่ในหน่วยงานของกองปราบปรามหน่วยงาน
ครับ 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 อยู่ส่วนของปราบปราม
กองปราบปรามคอมมานโดไทย
ครับ บู้สายบู้
บูสายบู
สายบู้อ่ะที่นี่
หน่วยคอมมานโด
ครับ
แล้วก็มาอยู่กองกับการ3กองปราบรับผิดชอบภาคอีสานบ้านเฮาจนปัจจุบันนี้ก็ย้ายกลับมาบ้านเกิด
มาอยู่บ้านเกิดเนี่ยมาเพราะว่าอยากมาขอมาหรือจังได
ครับ ขอมาเพื่อที่จะย้ายกับภูมิลำเนาคือ
อยากมาพัฒนาแล้ว
อยากเอาประสบการณ์ความรู้ความสามารถในวิชาชีพสืบสวนมารับใช้พี่น้องชาวอุบลบ้านเกิด
ครับ ครับ มาได้จักปีบัดที่นี่คอย
ก็ ได้มาได้เดือนเดียว
มาได้เดือนเดียว
เพิ่ง1 เดือนนะครับคำสั่งล่าสุดมาเป็นตำรวจกองสืบสวนจังหวัดอุบลด้วยความเป็น character แบบบ้านๆติดดินชื่นชอบความเป็นท้องไร่ท้องนามาโดยตลอดมักม่วนกินง่ายๆอยู่ง่ายๆลาบเนื้อซอยจุนะครับจวดจานเดียวก็เลยค่อยๆคิดค่อยๆทำผมสร้างเมื่อปี
ครับ จวดอย่างเดียวสายจวด
2558 ตอนนั้นก็เริ่มมีชื่อเสียงในโซเชียล
มีชื่อเสียงมาจากอย่างอัน
จากผลงานเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ผมโด่งดังมาจากคลิปลิขสิทธิ์แล้วก็มาคลิปจับกระเทยด้วย character ไว้ผมยาวสักลายเต็มตัวก็เลยความเป็นอินดี้สื่อมวลชนก็เริ่มตามหาเลยตั้งให้ฉายาว่ามือปราบอินดี้แต่ผลงานก็มีมาโดยตลอดจับมือปืนจับข่มขืนจับฆ่าแต่ผลงานก็ยังทำอยู่ตลอดจนเมื่อล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับหากใครได้ดูคลิปนี้ก็เข้าไปดูในข่าวในไทยรัฐคดีฆ่าที่อำเภอวารินฆ่าโหดหมกศพไว้ในบ้านร้าง
ไปหากับข้าวเดียวดิ
ใช้เวลา
หาพอ
7 ชั่วโมงผมก็ตามจับกุมตัวได้ในงานตำรวจที่รับใช้ประชาชนในงานสืบสวนก็ไม่ทิ้งส่วนงานในบทบาทของนักธุรกิจก็ยังทำ
ไอ้จอนนี่แบ่งเวลาสำหรับชีวิตราชการกับธุรกิจทุ่งนาจอนนี่เนี่ยไอ้แบ่งจังไหนกันครับ
ก็แบ่งนะครับงานในหน้าที่ผมจะได้รับมอบหมายในทำคดีในส่วนของหน้าที่ตำรวจสายสืบถ้ามีคดีสำคัญอุกฉกรรจ์ที่ผมถนัดงานอาชญากรรมผมก็ไปสืบสวนติดตามจนจับกุมนะฮะส่วนงานในธุรกิจวันไหนว่างๆภารกิจผมก็จะอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่แลนด์มาร์คอยู่ร้านกาแฟร้านอาหาร
แต่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติการ
ถูกต้อง
ในชีวิตราชการทุ่งนาจอนนี่มือปราบมาจากไหนบ้าง
ทุ่งนาที่แรกผมเห็ดเถียงนาหลังเดียวหลังขุดดินทำเถียงนาในฝันขึ้นมาหนึ่งหลังปรากฏว่าหลังจากนั้น FC ผมเริ่มหลายขึ้น เริ่มมายามเริ่มมาหาก็เลยมานอนคิดว่าต้องหาแนวสักอย่างให้เขาได้มากินได้มาเที่ยวได้มาอุดหนุนเฮาก็เลย plan เป็นโปรเจกต์ซึ่งเป็นงานแลนด์มาร์คปัจจุบัน
เขียนแบบเลยว่ะ
แม่นจากบริษัทก่อสร้างเฮ็ดเลยสร้างขึ้นมาด้วยเป็นงานศิลปะไม้ไผ่ไม่เหมือนใครทำด้วยโครงสร้างไม้ไผ่ใหญ่ที่สุดท่ามกลางบรรยากาศกลางท้องทุ่งนา FC ก็เริ่มมาจนปัจจุบันนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัดอุบล
ผมอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคนติดตามพี่จอนนี่แล้วก็เห็นความเติบโตของพี่เขาจากการทำทุ่งนาจอนนี่มือปราบเนี่ยนะครับคือพอมาเบิงแล้วผมโทรหาไอ้หลายครั้งต่อหลายครั้งครับว่าไอ้มีเนื้อที่จักไรไอ้เริ่มต้นแบบไหนต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่าง
ครับขอบคุณมากครับ
ที่ทำให้จังหวัดอุบลราชธานีมีที่เที่ยวอีกเป็นแลนด์มาร์คเลยนะครับพูดง่ายๆเลยครับว่าผมเขาปั๊มน้ำมัน ผมจะไปทุ่งนาจอนนี่มือปราบโอ้พูดละออกไปทางบุญละพี่บุญเขาหูจักเมิดครับ พญานาคนะ
แมน
งามแห้ง
ผมนับถือด้วย
สวยมากครับต้องมาเห็นด้วยตาตัวเององค์พญานาคสวยมากครับนะฮะปู่ย่าสวยมากและวัวแคะ
วัวแคะ
หายากมากนะครับขนาดเนี่ยลุงโทนี่มีตังค์ยังหาไม่ได้เลยครับไปได้มาใส่งวดตัวนี้
ได้มาจากจังหวัดปราจีนบุรีของนายกสมาคมวัว
มันได้จักปีหรองวดตัวนี้
ต้นนี้3 ปีกว่า
สามารถมาถ่ายรูปได้อีกยาวนานเลยครับนะฮะเสร็จแล้วที่นี่หงส์ดำ
เลี้ยงประดับบารมีตัวหงส์มันสัตว์คู่บารมี
ปูนั่นนะแต่ว่าบ่ต่ำกว่าหา60,000
แมนครับ
ไว้น้องทั้งหลังครับพยายามมันบินหนีไป
บอมันตัดปีกแล้วหงส์นี่ถือเป็นสัตว์ที่สง่านะฮะ
ใช่ครับ
สัญลักษณ์ของความสง่างามเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักชั่วนิรันดร์สังเกตไหมครับเวลางานแต่งงานเขาจะเอาลูกหงส์คู่หงส์จะ
เดียวเมียเดียว
แมนมันจะอยู่น้ำกัน
แล้วก็ซุ้มกินข้าวซุ้มไม้ไผ่ทานข้าวไป ล่มพัดโกกโอ้ยโอ้ย
มีโอกาสมาอุบลอย่าลืมมาเช็คอินนะครับ
ร้านกาแฟ
แม่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟไหมไปกินกาแฟพี่จอนนี่แล้วครับไปสั่งชาเขียวคือเราเห็นร้านงามอยากลองกินเบิ้งครับว่ามันสิแซ่บเหมือนคุณแนวบอลรสชาติมันนี่เป็นยังไง ไม่หวานคือสามารถบอกได้เลยนะครับพี่อยากได้หวานหน่อยอยากได้มั่นอยากบอกได้สั่งได้ครับผู้ใดมาต้องมาลองดื่มกาแฟที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบสุดยอดครับผมบอกเลยว่าผมยกนิ้วให้ราคาสำหรับอาหารครับมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับกินข้าวเช้าไปแล้วบัดที่นี่ไอ้จอนนี่ผ้ามานี่ไปลองกินอาหารเบิ้งครับบอกเลยครับว่าผู้ใดมาอุบลจะเฝ้ากินข้าวมากินอยู่ทุ่งนาไอ้จอนนี่มากินอยู่ทุ่งนาแล้วอาหารทุกอย่างนะครับมาลองทานกันที่ทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบนะฮะ ส่วนของทุ่งนาจอนนี่มันเป็นทางผ่านครับไปไสเนี่ยก็ไอ้ทางผ่านไปไสเนี่ย
มาสิรินธรมาไหว้กราบวัดภูพร้าววัดเรืองแสงแล้วก็แม่น้ำสองสี
แม่น้ำสองสี
ผาแต้มผาชนะใด 3,000 โบก
เคยได้ยินบ่ครับย่ำข่าวเขาออกผาชนะใดอำเภอโขงเจียมพระอาทิตย์ตกที่ไหนแหลมพรหมเทพ นี่แหละครับพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครเพื่อน
มาเช็คอินทุ่งนาจอนนี่และก็ไปเที่ยวได้อีกหลายที่ครับอุบลราชธานี
หลายที่ คุณจะมาทุ่งนาจอนนี่มือปราบไม่ผิดหวังเพราะมันมีที่เที่ยวมากมาย
ใช่ครับ
มาครับและวันนี้ได้รับความรู้จากพี่จอนนี่และก็ได้มาเห็นประสบการณ์ ทุกอย่างเลยครับพี่จอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของลุงโทนี่
ครับ
ที่จะทำลุงโทนี่ฟาร์มต่อไป มาเยี่ยมไอ้มือนี่โอ้ดีใจแห้ง
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณนายครับให้ความรู้ผมมือนี่ขอบคุณหลายๆครับ
FC ลุงโทนี่
ฝากช่องได้ไอ้
ครับสำหรับท่านใด FC จอนนี่มือปราบนะครับเข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกด Subscribe กดติดตามช่องลุงโทนี่ไปด้วยนะครับแล้วก็ช่องจอนนี่มือปราบอินดี้ Channel ด้วยนะครับหากมีโอกาสมาอุบลราชธานีอย่าลืมแวะมาเช็คอินทุ่งนามือปราบจอนนี่ครับพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี 045 441 444 ครับ
มักสี่ครับสายสี่สายจวดครับไปครับสวัสดี
ครับ